ป้ายร้านสีซีดสีจางก็อาจจะทำให้ลูกค้ามองข้ามคุณไปเลยนะคะ โดยเฉพาะร้านยำเนี่ยเป็นอะไรที่รูปภาพจะต้องทำให้เราเห็นปุ๊บน้ำลายไหลคนสนใจกับวัตถุดิบค่ะทำยำอร่อยมาก
แม่ค้าหลาย
แล้วก็วัตถุดิบสดแต่มองข้ามเรื่องของป้ายเมนูที่ติดหน้าร้านให้เกิดปัญหาสะสมลูกค้าไม่เข้าขายไม่ออกซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้
มาก ทำ
นอกจากจะทำให้เราขายไม่ดีแล้วเนี่ยวัตถุดิบของเราที่เตรียมมา มันก็จะเก่าไปเรื่อยๆลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเขาก็รู้สึกว่าของไม่สดเหมือนเดิมเลย
พอ
วันนี้เมย์แก้ปัญหาให้ง่าย ๆนะคะ เอาป้ายร้านของเราค่ะไปติดนะคะ
ในราคาชุด เอ สี่ สี่แผ่นนี้แค่เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
ลูกค้าหลายคนไม่กล้าโอนเวลาซื้อของออนไลน์ชอบถูกโกงต้องกังวลนะคะ
ไม่
แค่แจ้งที่อยู่มาเรามีบริการเก็บปลายทางด้วยค่ะ ราคารวมเก็บปลายทางแล้วชุดนี้ได้ถึง สี่ แผ่นเลยนะคะ แค่เพียง สองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น ที่สำคัญเมย์แถมห่วงให้อีก แปด อันเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปบิดแล้วก็ห้อยต่อกันด้วยตัวเองได้เลยค่ะ
ลูกค้า
แก้ปัญหาที่ขายไม่ได้ด้วยงบเพียงแค่ สองร้อยสี่สิบ บาท คุ้มสุดๆเลยใช่ไหมคะ ที่สำคัญจุดเด่นของป้ายเมนูห้อยต่อยาวเนี่ย
คะ
นอกจากที่ว่าเขาจะสีสันสดใสแล้วก็กันน้ำได้แล้ว ก็ประหยัดพื้นที่สุดๆเลยค่ะ ใครอยากให้ออกแบบเมนูใหม่ก็ทักแชทได้เลยนะคะ